สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับคุณครูพี่ไพนะคะ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับสีประจำวันและตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ คุณครูพี่ไพนะคะ วันนี้จะมาทบทวนเรื่องในหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเกี่ยวกับสีนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะหนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วงนะคะ แล้วเด็กๆก็ไปทบทวนแล้วก็ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพี่เพนนะคะ วันนี้คุณครูพี่เพนจะมาให้เด็กๆนับจำนวนหนึ่งถึงสิบ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมเราไปนับจำนวนได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งถึงสิบแล้วต่อไปให้เด็กๆมานับจำนวนตัวเลขหนึ่งถึงสิบอีกครั้งนะคะ ไปเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูพี่เพนก็ฝากเด็กๆนับจำนวนหนึ่งถึงสิบด้วยนะคะ ฝากคุณผู้ผู้ปกครองด้วยนะคะ อ่านคลิปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ